วัคซีนตัวไหนดีที่สุดในนาทีนี้มาชี้กันชัดๆในคลิปนี้เลยครับ
1, 2, 3, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องวัคซีนครับวัคซีนตัวไหนดีที่สุดในนาทีนี้มาชี้กันชัดๆในคลิปนี้เลยครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสรุปครับวัคซีนตัวไหนดีที่สุดชี้กันชัดๆไปเลยครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้คิดเองครับทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับได้ออกมาแสดงจุดยืนเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 นั่นเองครับซึ่งมีอยู่ 5 ข้อ 5 ใจความสำคัญซึ่งผมจะมาอธิบายอย่างง่ายๆให้ฟังครับข้อแรกครับวัคซีนที่ใช้ในตอนนี้เวลานี้เป็นการอนุมัติในภาวะฉุกเฉินและได้ใช้ อาจารย์แพทย์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขานะครับมาประชุมกันสรุปเป็นข้อสรุปนะครับว่านะครับการฉีดนั้นดีกว่าไม่ฉีดและแนะนำให้ฉีดเนื่องจากผลแทรกซ้อนเนี่ยพบเพียง 10 รายใน 1 ล้านรายก็แปลว่าฉีด 100,000 คนมีปัญหา 1 คนและคนที่มีปัญหานั้นมักจะอาการเบาถึงอาการปานกลางไม่ถึงขั้นแบบฉีดแล้วตายคาเข็มอะไรแบบนั้นแต่ข้อดีของวัคซีนไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกานะครับหรือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาที่เพิ่งได้รับอนุญาตมาสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ จะช่วยลดความรุนแรงของโรคลดอัตราการนอนโรงพยาบาลลดอัตราการตายนะครับช่วยให้ประเทศมีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับซึ่งเราก็จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ฉีดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับวัคซีนที่ดีที่สุดที่ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ออกมาแสดงจุดยืนนั่นก็คือวัคซีนที่ท่านฉีดได้เร็วที่สุดนั่นเองครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านฉีดได้เร็วโอกาสที่ท่านจะเสียชีวิตโอกาสที่ท่านจะป่วยหนักโอกาสที่ท่านต้องนอนในโรงพยาบาลนอนในห้อง ICU ต่ำลงมากและก็มีโอกาสที่ประเทศไทยจะมีอิมมูนหรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่รวดเร็วขึ้นนั่นเองครับไม่ควรที่จะรอยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อโน้นทั้งนั้นครับมีอะไรฉีดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเพราะว่าวัคซีนแต่ละกลุ่มเนี่ยถึงแม้จะมีข้อถกเถียงกันมากตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นห่วยกว่าตัวนี้เป็นยังไงมันเอามาเทียบกันยากครับเพราะว่าการวิจัยนั้นมันต่างประเทศมันต่างคนต่างกลุ่มแล้วก็มีหลักการการวิจัยที่แตกต่างกันอาจจะทำให้การแปลผลนั้นคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นนาทีนี้ดีที่สุดคือเร็วที่สุดครับผมมาต่อกันที่ข้อที่3ครับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับสนับสนุนให้สมาชิกราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับฉีด วัคซีนโควิด -19 ทุกท่านนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะเป็นด่านหน้าด้วยใช่ไหมฮะอันตรายมากๆเลยแล้วก็จะได้ปลอดภัยมีชีวิตที่ปลอดภัยแล้วก็ถ้าเผอิญโชคร้ายติดเชื้อก็จะไม่รุนแรงจนถึงชีวิตนั่นเองครับและมาต่อกันข้อที่4ครับนั่นก็คือสนับสนุนให้คน7กลุ่มอันนี้สำคัญมากนะครับฟังชัดเจนนะฮะสนับสนุนให้คน7กลุ่มนี้ฉีดแบบชัดเจนเลยนะครับข้อแรกคือ1เป็นโรคทางเดินหายใจ เรื้อรังนะครับอันที่2โรคหัวใจหลอดเลือดความดันสูงอันที่3โรคไตวายเรื้อรังถึงจะต้องฟอกเลือดก็ตามอันที่4หลอดเลือดสมองอันที่5โรคอ้วนอันที่6โรคมะเร็งโรคที่7คือโรคเบาหวานรวมทั้งผู้ที่มีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไปเห็นไหมครับ7กลุ่มนี้มีโรคทั้งนั้นเฮ้ยก็มีคำถามกลับมาว่าเป็นโรคตั้งเยอะฉีดวัคซีนไม่กลัวมีปัญหาเหรอเขาเทียบกันแล้วครับว่าถ้าไม่ฉีดมันมีปัญหาน่ากลัวกว่าเยอะเพราะถ้าท่านไม่ฉีดแล้วเป็นโรคนี้เวลาเป็นมันหนักหนาสาหัสครับมันอันตรายมันเสี่ยงเสียชีวิตเพราะฉะนั้นฉีด ดีกว่าไม่ฉีดครับนี่ก็คือจุดยืนของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนั่นเองครับและมาต่อกันที่ข้อที่5ครับนั่นคือทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยสนับสนุนให้ประชาชนทุกท่านฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับยิ่งท่านฉีดความปลอดภัยก็อยู่กับตัวท่านเองและถ้าทุกๆคนร่วมมือกันฉีดภาวะ เขาเรียกว่าการติดเชื้อในประเทศก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่ามีบางประเทศนะครับในโลกใบนี้นะฮะที่ฉีดวัคซีนได้เยอะแล้วเนี่ยเขาเริ่มถอดแมสกันแล้วนะครับผมว่าอีกไม่นานประเทศไทยจะถึงจุดนั้นถ้าเราร่วมมือร่วมใจ กันนะครับโอเคครับทั้งนั้นทางนี้ครับทุกคนก็รู้ว่าวัคซีนตัวไหนดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับก็คือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุดนั่นเองครับตัวไหนก็รีบไปครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ